ละเนอ
ไปแล้ว
เออน้องพอ
ฟังกันเลยครับ
เสียง
น้องพรจากพระเอกทองหยอดอยุธยา
รูปดังองค์อินยามฟ้า
ไอ้ไอ้ติ๊ก
มาสุริน
ไอ้ติ๊กไอ้ติ๊ก น้องพรมึงมีรูปดังองค์อินด้วย ฮะ
ขอโทษครับผมร้องผิดเพลง
พี่บุญนำ
มันลืมแล้ว
พี่บุญนำจ๋า
ฮะ
พี่มาช่วยวาสนาแล้วใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วพี่รีบพาฉันออกไปจากที่นี่เถอะฉันไม่อยากแต่งงานกับเจ้าเลย
วาสนา
ไปเถอะนะรีบไปเถอะตอนนี้เจ้าเขาไม่อยู่นะ
เดี๋ยว ไปไหน
รีบหนีไปตอนนี้ดีที่สุด
ไหน
เดี๋ยวตื่นยังเนี่ย
กำลังมึนอยู่เนี่ย
หายมึนหรือยัง
นั่นไง ฮะ อ๋อเห็นตังตังลุกเลย นะครับ ขอให้ ร่ำรวยครับ
เวลานิดหนึ่งครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยว ไอ้อัศนัยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
จับตัวเธอมาเหรอ
จับตัวฉันมา
ไม่ต้องห่วง
ทำไมเหรอจ๊ะ
พี่ จะออกตามหามันเอง เธอเธอรู้เลยนะว่าพี่เจ็บ
ชี
เจ็บเหลือเกิน
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เจ็บ ใจ คนรักโดนละแง ข้าจะเผา เมืองแปร ให้มันวอดวาย บางละจันบางละจันบางละจันนี่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เรื่องไหน
บางละจันบางละจันบางละจันนี่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
โอ๊ยเจ้าเพื่อนยา
เฮ้
ทำไมจากเร็วเกินไป โอ๊ยจะอยู่ที่ไหนมารู้บ้างไหมว่าฉันคิดคำหนึ่ง
ไป
เออนั่นน่ะเห็นไหมมีพวกแล้วเห็นไหม
สักคน เอาไปสักคนนางฟ้า
เดี๋ยว
พี่ไป
พี่แล้วครับ
ไม่ใช่น้องไอ้นู่นพี่ลาก่อนมา
อืม